ภัยรายวัน สุคนธ์ ชัยอารีย์ ฝ่ายค้านมือปราบโกงชาติ จัดตั้งรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำพรรคร่วม ที่มีเสียงข้างมากพอ รอกกต.ประกาศรับรองการเลือกตั้งต่อไป ความขัดแย้งแนวคิดค่านิยมที่เป็นทางเลือกของประชาชนที่ผ่านมา ต้องแยกแยะบนเส้นทางรู้แพ้-รู้ชนะ รอเสียงส่วนใหญ่ไว้วางใจในอนาคต ยื่นมือสนับสนุนทั้งแผ่นดินให้ชัดเจนก่อน ต้องเปิดทางให้เสียงข้างมากเร่งเดินหน้าแก้ปัญหาชาติโดยเร็ว ที่ประชาชนเขาไว้วางใจไม่มีการแบ่งแยกคนไทย รุ่นเก่ารุ่นใหม่เราก็ไทยด้วยกัน รอจับมือล้มการเมืองโกงชาติโกงประชาชนรอบต่อไป สิ่งที่คนไทยต้องการเร่งด่วนความมั่นคงรอบรั้วชายแดนไทยเขมร ไทยเมียนมา3 จังหวัดภาคใต้ ต้องสงบลงอย่างสันติสุขรอบด้าน รั้วความมั่นคงรัฐบาลผสมลงมือทำหน้าที่เพื่อชาติแนวทางสันติภาพประกาศชัดเจน เป้าหมาย เราไม่คิดรุกรานใครก่อนเขมรต้องหยุดยั่วยุ ต่างฝ่ายต่างอยู่สู้กันด้วยภูมิปัญญาแข่งขันกันนำความเจริญรุ่งเรืองด้านพัฒนาชาติไปด้วยกัน ยึดความปรองดองถ้อยทีถ้อยอาศัยอย่างมิตรภาพบ้านเรือนเคียงกัน แต่ต้องอยู่ภายใต้นโยบายปิดด่านชายแดนความมั่นคงแห่งชาติไว้ จนกว่าผู้นำเขมรแดงฮุนเซนสิ้นอำนาจหรือหันมายอมรับเงื่อนไขที่พูดจาภาษาคนรู้เรื่อง รัฐบาลร่วมภูมิใจไทยเร่งเดินหน้าปราบและจับกุมยาเสพติดที่กระจายไปทั่วให้หมดสิ้น เร่งด่วนทันทีปราบโกงในห้างหุ้นส่วนโกงชาติ ทุกหน่วยงานรัฐ ที่นักการเมืองเป็นหุ้นใหญ่นักการเมืองทุกพรรคร่วมพรรคภูมิใจไทย เพื่อไทยต้องไม่มีรัฐมนตรีสีเทา ร่วมครม.หรือร่วมงานแม้เงาที่แอบแฝงอยู่เบื้องหลังรัฐบาล พรรคประชาชนและพรรคร่วมฝ่ายค้านต้องทำงานการเมืองภาคประชาชนเป็นมือปราบโกงชาติอย่างจริงจังจะไม่ปล่อยให้นักการเมืองฝ่ายรัฐบาลข้าราชการประจำพ่อค้านักธุรกิจกลับเข้ามาปล้นชาติอีกได้หรือไม่ครับพี่น้อง สุคนธ์ ชัยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน